นายายแพงมื้อนี้มารับจ้างล้อมหัวได้นี่ เพื่อให้เสาเสาละยี่สิบบาท
เออแรกก็หมูม่วงแค่
อืม โอ้ ทิวนี่แฮ่งงามคักว่ะ
ฮะ
ปลูกหยังได้หลายเลยล่ะที่นี่ ฮะ
นั่นเจ๊คันอยากให้ง่ายสุดนี่ไปกองไว้นี่ก่อนนี่นี่กองไว้ทั้งคู่นี่มันจึงไก่นี่
เออแม่น
เออกองไว้หันก่อน
ใช่ก็เสียวลงใต้รางสิ
ครับ
โอ้ มันเป็นเครื่องแบบ มันเป็นแนวแบบนี้ติเต
เออ เมื่อยปวดบ่
โพด
ปวดไปแล้วเนาะ
อืม
ดอกเดียวเลย
มันไวกว่าเสียมแม่นบ่พ่อเต
แม่น อันบ่มีของงานเขา
โอ้
แต่ว่าหนัก
แรง
เดี๋ยวมันเบา
ได้แล้ว
แม่นแม่น แต่ว่าอันนี้มัน มันลงอันนี้ดีเนาะ
อืม
อเมริกาครับ
มันลงแรงบุบบุบลงดีว่ะ
พอแล้ว เยียดเสียงมีตัวก่อน ดินก็เกือบคู่พอแล้ว
ฮะ
เออไม่ต้องเอาออก
โอ้ งานเขาละไอ้ข่อยเลือกแดด
ไขมันละลายบ่
ว่าแล้วแดดออกมันแม่นรวดเฮ็ดเวียก
แต่ว่ามื้อนี้เป็นจั่งบุญเดะเนาะ
ไอ้ตัวมันได้เฮ็ดเวียกโดนปาน
เออ
ตัวมันมันบดเช้า
อืม
เนี่ยมันเหมือนจะตกก็ไม่ตก
เช้านี่มันได้เห็น
ทิ้งโพด
เออเพิ่นได้หลายหลุมอยู่เด้อ หลายหลุม
สุดยอด
สี่หลุมแล้วเด้อนี่